รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
ฉันทำไม่ได้จริงๆมันยากเกินไปแต่ คุณต้องตัดคำว่าแต่ออกไปได้แล้ว เรื่องที่มารซาตานจะพยายามอย่างหนักก็คือ ทำให้คุณอารมณ์เสีย ทำให้คุณโกรธ ทำให้คุณโกรธหรือหงุดหงิดกับใครสักคน ทำให้คุณกังวลพระเยซูตรัสไว้ในยอห์นบทที่14ข้อ27เรามอบสันติสุขไว้ กับพวกท่าน เรามอบให้ท่านมีอีกฉบับหนึ่งแปลว่าเรายกมรดกให้ท่าน สันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้นเราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้เป็นสันติสุขของเราโดยเฉพาะ โลกนี้จะมีสันติสุขเวลาที่ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางใช่ไหม แต่เรามีสันติสุขได้ ถึงแม้ว่าชีวิตของเรายังไม่มีอะไรที่ถูกต้อง เพราะเรา มีพระผู้ช่วย เรามีผู้ที่เราสามารถ ทูลปัญหานั้นแล้วพระองค์จะช่วยแก้ไขให้เรา ฉันจะบอกความลับให้คุณอาจจะยังไม่รู้ แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขกับชีวิตได้ในระหว่างที่คุณเจอกับปัญหา หลายคนไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยเขาคิดว่ามันเป็นกฎที่ต้องกังวลกับปัญหาของพวกเขา แต่สิ่งที่คุณควรทำก็คือวางความกังวลไว้กับพระเจ้าและวางใจว่าพระองค์จะจัดการกับปัญหานั้น แล้วเดินหน้าใช้ชีวิตที่พระเยซูได้ไถ่มาด้วยราคาสูงมาก เพื่อให้เรามี สันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้นเราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้แต่เป็นสันติสุขของเราโดยเฉพาะที่เรามอบให้ท่านแต่ในฉบับขยายความเวอร์ชันคลาสสิกบอกไว้ว่า เลิกปล่อยให้ตัวเองถูกทำให้อารมณ์เสีย หรือถูกรบกวน เลิกปล่อยให้ตัวเองรู้สึกกลัว หรือรู้สึกถูกกดขี่ พระเยซูทำในส่วนของพระองค์แล้ว ทีนี้เราก็ต้องทำในส่วนของเราด้วย คุณอาจจะบอกว่าก็มันช่วยไม่ได้จริงๆนั่นเป็นหนึ่งข้ออ้างที่วันนี้คุณจะต้องตัดทิ้งไปได้แล้ว ฉันทำไม่ได้จริงๆมันยากเกินไปแต่คุณต้องตัดคำว่าแต่ออกไปได้แล้ว อเมนไหม เรามักจะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาฉันรู้นะว่าควรจะทำแบบนี้แต่ฉันไม่ควรทำอย่างนี้นะแต่ ฉันรู้นะว่าไม่ควรพูดอย่างนี้แต่ เราต้องเลิกทำแบบนี้ได้แล้วเพราะ ไม่มีอะไรที่พระเจ้าบอกให้เราทำที่มันยากเกินไปสำหรับเราที่จะทำเราแค่ต้องอยากทำสิ่งนั้นให้มากๆมีใครบ้างที่เอาจริงเอาจัง กับความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากๆ ฉันก็หวังว่าอย่างนั้นเพราะถ้าคุณไม่คิดอย่างนั้นคุณก็น่าจะออกไปและกลับไปซะ เพราะว่า ฉันไม่ได้ออกมาทำงานนี้ แค่เพราะ อยากหาอะไรทำ ฉันอยากจะเห็นผู้คนมีในสิ่งที่ พระเยซูสิ้นพระชนเพื่อให้เรามี ฉันอยากให้คุณรู้ว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์ มีความมั่นใจ กล้าหาญเข้มแข็ง มีความสุขกับชีวิต และมีทุกอย่างให้สมกับที่พระเยซูสิ้นพระชนเพื่อให้เรามี มีอย่างหนึ่งที่เปาโลได้พูดเอาไว้ ที่ฉันชอบมากเขาบอกว่า ข้าพเจ้าจะฉวยเอาสิ่งเหล่านั้นที่พระเยซูได้สิ้นพระชนเพื่อฉวยข้าพเจ้าไว้ ฉันชอบประโยคนี้ แต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปเพื่อที่จะฉวยไว้เพราะพระเยซูคริสต์ทรงฉวย ข้าพเจ้าไว้คุณมีความสุขกับสิ่งที่ได้รับจากการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์ไหมพระองค์ไม่ได้สิ้นพระชนเพื่อให้เรามีชีวิตที่เป็นทุกข์แล้วรอว่าวันหนึ่งจะได้ขึ้นสวรรค์ การบังเกิดใหม่มีอะไรอีกมากมายมากกว่าแค่รอว่าสักวันหนึ่งเราจะได้ขึ้นสวรรค์ซึ่งมันก็ยอดเยี่ยมฉันคิดว่ามันจะคุ้มค่ามากพอและไม่มีอะไรดีไปกว่านั้นแล้วแต่ในยอห์นบทที่10ข้อ10บอกไว้อย่างชัดเจนว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อที่จะลักฆ่าและทำลายแต่พระเยซูตรัสว่าเรามา เพื่อพวกเขาจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์เต็มจนไหลล้นออกมาอาเมนไหม โรมบทที่14ข้อ17กล่าวว่าเพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นไม่ใช่การกินและการดื่มแต่เป็นความชอบธรรม และสันติสุขและความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ความชอบธรรมหมายถึงคุณรู้ว่าโดยพระโลหิตของพระคริสต์คุณถูกชำระให้ชอบธรรมกับพระเจ้า ซึ่งความบาปของคุณได้รับการอภัยแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยความรู้สึกผิดหรือถูกตำหนิ เมื่อคุณรู้อย่างนั้นแล้วคุณก็จะมีสันติสุขเมื่อไหร่ที่คุณมีสันติสุขคุณก็จะมีความชื่นชมยินดี เราจะมาเรียนเรื่องนี้ด้วยกันในวันนี้ และช่วยให้อีกหลายคนได้เติบโตขึ้นอีก ตอนที่ฉันกับเดฟ เริ่มทำภารกิจของเราฉันสอนพระคัมภีร์ที่บ้านนั้น5 ปีนั่นเป็นช่วง ที่ เริ่มต้นทำภารกิจฉันแทบจะไม่รู้อะไรเลย ฉันจะเรียนรู้สิ่งต่างๆแล้วก็สอนคนที่เข้ามาเรียนชั้นเรียนพระคัมภีร์มีคนมาเรียนประมาณ25คน ในทุกๆคืนวันอังคาร ฉันซื่อสัตย์กับงานนี้มาก ตอนนั้นฉันน่าจะศึกษาหนักกว่าตอนนี้ซะอีก เพราะว่าทุกวันนี้ฉันรู้มากกว่าตอนนั้นซะอีกแต่หลังจากนั้น ฉันรู้สึกว่าถึงเวลาหยุดชั้นเรียนพระคัมภีร์ที่ว่านี้ แล้วไปทำงานรับใช้ที่โบสถ์ในเมืองของฉัน และ เขาขอให้ฉันสอนพระคัมภีร์ให้สตรีซึ่งฉันก็ทำ มันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมาก มันเติบโตมาก มีสตรีมาเข้าร่วมประมาณ 400-500 คนต่ออาทิตย์ แล้วพระเจ้าก็ให้ฉันเริ่มเรียนรู้ว่างานของฉันที่นั่นเสร็จแล้ว ขอบคุณพระเจ้า และฉันต้องออกไปทำพันธกิจทั้งเหนือ ใต้ ตะวันออก ตะวันตก ฉันได้รับการยืนยันหลายครั้งเพราะฉันไม่กล้าที่จะออกไป ฉันไม่มีงบประมาณเลย ไม่มีใบรับรองวุฒิการศึกษา ไม่มีใครช่วยฉัน แต่ฉันมีพระเจ้า และ ไม่มีใครรู้จักฉันเลย ทั้งทิศเหนือใต้ตะวันออกตะวันตก ฉันรู้สึกเหมือนที่อับราฮัมรู้สึกที่พระเจ้าตรัสว่า จงเก็บเต็นท์แล้วออกไป แต่พระองค์ไม่ได้บอกว่าไปที่ไหน ฉันรู้สึกแบบนั้นวันที่ฉันลาออกจากงานของฉัน พวกเขาไม่มีเงินถวายหรือให้งบประมาณที่จะเริ่มทำภารกิจเลย ฉันออกมาพร้อมกับเครื่องคิดเลขกับโต๊ะเก่าๆตัวหนึ่ง ที่จะออกไปทั้งเหนือใต้ออกตก ฉันก็เลยทำสิ่งเดียวเท่านั้นที่ฉันรู้ เราอยู่ในเมืองเซนต์หลุยส์ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่นั่น เราก็เลยจัดการประชุมเดือนละครั้งทั้งเหนือทั้งใต้ตะวันออกตะวันตกของเซนต์หลุยส์ เราไปหมดทั่วทุกทิศเลย และฉันก็จัดการประชุมหลายพันครั้งให้คน 50 คนบ้าง 60 คนบ้าง หรือ 70 คนบ้าง ถ้าวันไหนมีถึง 100 คน ฉันคิดว่าฉันคงตายตาหลับแล้ว อย่าดูถูกการเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆ ถ้าคุณสัตย์ซื่อ ถ้าคุณอยากให้พระเจ้าใช้ ถ้าคุณสัตย์ซื่อ ในช่วงเริ่มต้นในปีแรกๆ ในที่สุด ทุกอย่างก็จะเติบโตขึ้น มันจะใช้เวลานานกว่าที่เราอยากให้เป็นเสมอ แต่บอกตามตรงว่ามันดีมากที่เป็นอย่างนั้น ดาวตกมันจะตกลงมาเร็วเท่ากับที่มันพุ่งขึ้นไป คุณต้องใช้เวลาที่จะเรียนรู้ เติบโต และเผชิญสถานการณ์บางอย่าง ฉันบอกว่าเราต้องเผชิญบางอย่าง เพราะนั่นเป็นวิธีที่เราจะได้ประสบการณ์ ฮีบรูบทที่ 5 บอกไว้ว่า พระเยซู มี ประสบการณ์จากการประสบความทุกข์ยาก ที่ทำให้พระองค์พร้อม สำหรับการเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความรอดสำหรับเราทุกคน ฉันชอบมาก ฉันอยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า มันจะบอกอะไรได้เยอะเลย พระเยซู ได้เรียนรู้ ผ่านความทุกข์ยากต่างๆ ทำให้พระองค์มีประสบการณ์ มีใครที่มีประสบการณ์บ้าง ค่ะ ถึงแม้คุณจะรู้สึกขมขื่นกับเรื่องนั้น บางทีพระเจ้าก็อาจจะใช้เรื่องนั้น ช่วยคนอื่นได้ คุณอาจจะไม่ได้ทำพันธกิจแบบนี้แต่เราทุกคนมีธรรมาสน์ของตัวเองอาจจะเป็นสวนหลังบ้านอาจจะเป็นโต๊ะที่ทำงาน แต่เราทุกคนมีธรรมาสน์ของตัวเอง และถ้าเราทุกคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนจะออกไป ยังโลกภายนอกและทำตัวให้สมกับที่เรียกจริงๆ ไม่ใช่แค่ในโบสถ์แต่กับชาวโลก ที่กำลังมองหาพระเยซู คุณอาจจะเป็นพระเยซูเพียงคนเดียวที่พวกเขาจะได้เห็นคุณจะเทศนาโดยที่ไม่ต้องเปิดปากด้วยซ้ำ ฉะนั้นประสบการณ์ที่พระเยซูได้รับทำให้พระองค์พร้อม บางคนยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ในตอนนี้เพราะกำลังเผชิญกับความยากลำบากแต่คุณจะถูกเตรียมพร้อม คุณจะได้ในสิ่งที่ต้องการ มีใครเคยขอให้พระเจ้าใช้คุณบ้าง ค่ะ โอกาสมาถึงแล้ว เห็นไหมเราทุกคนจะพูดว่าโอ้พระเจ้า ข้าขอมอบถวาย จริงๆเหรอ โอเคถ้าอย่างนั้นก็ลองดูว่า คุณจริงจังมากแค่ไหน ถ้าอย่างนั้นก็ถวายทรัพย์เพิ่มอีก500 บาทสิ ก็ไม่รู้สิ เราแค่อยากจะมอบถวายเฉพาะสิ่งที่เราอยากจะถวาย แต่พระเจ้าอยากทำงานในระดับที่ลึกกว่านั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ยุคสมัยนี้ต้องการเป็นอย่างยิ่ง ชาวโลกส่วนใหญ่ไม่เคารพเราเลย และเหตุผลที่เขาไม่เคารพเราก็เพราะว่า มีหลายคนใส่แค่สร้อยคอไม้กางเขนไปโบสถ์ พกพระคัมภีร์ติดตัว แต่พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตให้ชาวโลกได้เห็นทั้งที่พวกเขาควรจะได้เห็นเป็นตัวอย่าง ตอนที่เราเริ่มพันธกิจทั้งเหนือใต้ออกตกพระเจ้าได้ตรัสบางอย่างในใจฉัน พวกเรากระตือรือร้นและพยายามเชื่อฟังที่สุดและทุกวันนี้40 ปีผ่านไป หรือ37 ปีฉันคิดว่านะรวมทั้งหมดฉันทำงานพันธกิจมา47 ปี และ พระองค์ตรัสว่าเราจะให้เจ้าทำ3อย่างด้วยกันถ้าเจ้าทำตามเราจะอวยพรพันธกิจของเจ้า ไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรให้เจ้าทำแบบดียอดเยี่ยม เรารับใช้พระเจ้าผู้ทรงยอดเยี่ยม ฉะนั้นเราจะไม่ทำแบบส่งๆไปอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตาม ถ้าคุณทำงานให้คุณทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาเมนไหม จงเป็นคนที่สัตย์ซื่ออยู่เสมอ หมายความว่าไม่ว่าคุณจะพูดไว้ว่าคุณจะทำอะไร ให้ทำตามที่พูดเอาไว้ ทุกวันนี้มีคนมากมายไม่รักษาคำพูดของตัวเอง อาทิตย์หน้าฉันจะโทรหานะเราไปกินข้าวด้วยกัน จริงๆคุณไม่ได้อยากโทรหาเขาหรอก คุณแค่อยากจะตัดบทไปเฉยๆ คุณน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีช่างที่ไม่ยอมมาทำงานทั้งที่ควรจะมาทำให้เรียบร้อย หลายอย่างในโลกนี้มักจะทำแบบส่งๆ พระองค์ตรัสว่าจงกำจัดความขัดแย้งออกไปจากชีวิตของเจ้า ชีวิตแต่งงานของเจ้า ครอบครัวของเจ้า จากภารกิจของเจ้า คุณสงสัยไหมว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ก็เพราะว่าพระเจ้าจะทำงานในที่ที่มีความสงบสุข คุณจะได้เห็นและเรียนรู้จากการสอนในวันนี้ว่า ที่ไหนที่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่นั่นจะมีการเจิม คุณก็รู้ว่าการเจิมคืออะไร ลูกชายอายุ 40 ต้นๆของฉันบอกว่าคนในวัยผมหลายคนไม่รู้ว่าการเจิมคืออะไร มันคือฤทธิเดชและการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของคุณ คือสิ่งที่ทำให้หลายอย่างสำเร็จ ฉันอาจจะยืนเทศนาแต่เรื่องราวดีๆ แต่ถ้าฉันไม่มีการเจิมในชีวิตเลย คุณก็จะรู้สึกเบื่อสุดๆ และมันก็จะแย่มากๆ ทำไมบางคนถึงยอมเดินทางไกลเพื่อมาที่นี่ และยอมจ่ายค่าจอดรถ $15 เพื่อมาฟัง ผู้หญิงคนหนึ่งพูด ก็เพราะการเจิมของพระเจ้านี่แหละ ที่ทำลายสิ่งผูกมัดในชีวิตของเรา แต่ถ้าฉันอยากจะมีการเจิมในชีวิตของฉัน และถ้าคุณอยากจะมีการเจิมในชีวิตของคุณ และคุณอยากให้การงานของคุณได้รับพระพร ถ้าอย่างนั้น คุณก็ต้องฝึกที่จะอยู่อย่างสันติ และเห็นพ้องต้องกัน ฉันจะสรุปสั้นๆว่าคุณไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับทุกคนเพื่ออยู่อย่างสันติ คุณสามารถเห็นต่างเพื่ออยู่ร่วมกันได้ คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความคิดเห็น คุณไม่จำเป็นต้องให้ความคิดเห็นนั้น มาค่ะ ฉันอยากจะพูดอีกครั้งหนึ่ง คุณมีสิทธิ์ที่จะคิด ฉันก็ควรเคารพสิทธิของคุณที่จะมีความคิดเห็นของตัวเอง เราทุกคนไม่เหมือนกัน เรามีบุคลิกและเบื้องหลังที่ต่างกัน เราคิดต่างกัน บางครั้งเป็นเรื่องเดียวกันแท้ๆ แต่พระเจ้าคาดหวังให้เราเข้ากันได้ เราต้องหาทางที่จะอยู่ร่วมกันให้ได้ ทางเดียวที่มันจะเกิดขึ้น ก็คือตั้งใจฟังคำนี้ให้ดี ความถ่อมใจ แหม มีอยู่คนเดียวที่ดูดีใจนิดหน่อย ความถ่อมใจ จากคุณธรรมทั้งหมดของคริสเตียนฉันคิดว่านี่เป็นเรื่องที่ทำได้ยากที่สุดและรักษาไว้ได้ยากที่สุด เพราะเนื้อหนังของเราไม่มีเลยแม้แต่นิด ที่อยากจะถ่อมใจเอง เราอยากเป็นคนแรกเป็นคนควบคุมอยากเป็นฝ่ายถูกเราอยากเถียงชนะเราไม่อยากให้ใครมาสั่งว่าต้องทำอะไร นั่นเป็นปัญหาหลักๆของยุคนี้เลย คนสมัยนี้เขาไม่อยากให้คุณบอกว่าเขาจะต้องทำอะไร แม้แต่การที่คริสเตียนมารวมตัวกันแบบนี้บางครั้งเราก็ต้องปิดโซนที่ไม่อยากให้มีคนนั่ง พวกเขาชอบคิดว่าฉันอยากจะนั่งที่ไหนก็ได้ ถ้าอย่างนี้กลับไปเลยดีกว่าคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรหรอก เพราะใจของคุณไม่ได้เปิดที่จะเรียนรู้อะไรเลยถ้าคุณมีท่าทีแบบนั้น สุภาษิตบทที่14ข้อ30ความคิดและจิตใจที่สงบไม่กระวนกระวาย ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน ความคิดและจิตใจที่สงบไม่กระวนกระวาย ให้ชีวิตและสุขภาพดีแก่เนื้อหนัง สุขภาพดี รู้ไหมว่ามีคนมากมายแค่ไหนที่ไม่สบายเพราะพวกเขาโมโห หรือมีคนมากมายแค่ไหนที่ไม่สบายเพราะกังวลอยู่ตลอดเวลา 85% ของโรคภัยไข้เจ็บความเจ็บป่วยก็เกิดขึ้นจริงๆแต่สาเหตุจริงๆมาจากความเครียด คุณอยากจะกินยาเยอะแค่ไหนก็ได้ แต่มันก็เหมือนกับเราเล่นเกมทุบตัวตุ่นนะไม่รู้ว่าคุณเคยเล่นหรือเปล่า พอคุณทุบตัวหนึ่งมันก็จะโผล่ไปอีกที่หนึ่ง ฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับฉันที่วันนี้คุณจะเข้าใจว่านี่ไม่ใช่แค่คำเทศนาดีๆที่ฉันเขียนออกมาเพื่อที่จะมาเทศนา ที่เมืองออสติน แต่ฉันอยากให้ โดยพระคุณของพระเจ้าและความช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะทำให้คุณเชื่อว่า คุณ จะต้อง ถ่อมใจมากพอที่จะรอคอยพระเจ้าไม่ใช่ดึงดันจะให้เกิดขึ้นให้ได้ด้วยกำลังของตัวเอง เราเคยเห็นพระเยซูไม่มีสันติสุขบ้างไหม ไม่เลย พระองค์ถูกคนกล่าวหาตลอดเวลาพระองค์ไม่เคยตอบโต้เลยด้วยซ้ำ จะคิดยังไงก็แล้วแต่ ทำไมเราถึงต้องพยายามพิสูจน์ว่าเราคิดถูกต้องเสมอ รู้ไหมการเป็นฝ่ายที่ถูกถูกให้ค่ามากเกินไป ให้เราวางใจพระเจ้ามากพอ ที่จะยอมอยู่ภายใต้พระหัตถ์ของพระองค์ แล้วให้พระองค์ยกชูคุณเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม และบางครั้งสิ่งที่จะต้องทำก็คือปิดปากของคุณซะ โอ้แต่นั่นมันยากสุดๆไปเลย เวลาที่มีใครมากล่าวหาคุณ หรือเวลาที่เขาพูดบางอย่างใส่คุณที่คุณไม่ชอบเลยเราต้องปกป้องตัวเอง เราต้องทำให้เขาเชื่อว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น เธอคิดผิดแล้ว และมีหลายครั้งที่เราทะเลาะกันกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง และตอนนี้เวลาที่ฉันคิดถึงเรื่องที่เคยทะเลาะกับเดฟ มันไร้สาระมาก มันไร้สาระสิ้นดีเลย ฉันยังจำได้เลยว่าครั้งหนึ่งเราเคยทะเลาะกันว่าพระเอกในทีวีเป็นใคร ฉันพูดเสมอว่าเดฟคิดว่าทุกคนคือเฮนรี่ฟอนดาไม่รู้ว่าคุณรู้จักไหม เขาเสียไปนานแล้วคุณอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อของเขา แต่มันทำให้ฉันโมโหมากๆเลยเขาไม่ใช่เฮนรี่ฟอนดา ใช่สิไม่ใช่ใช่สิไม่ใช่ คุณชอบว่าทุกคนคือเฮนรี่ฟอนดาตลอดเลยและเขาก็เถียงว่าอย่ามาใช้คำว่าตลอดคุณชอบพูดกับผมว่าตลอดผมไม่ได้พูดตลอด ทุกวันนี้เขาก็พูดแบบนั้นอยู่ มีใครเห็นด้วยว่าเราชอบเถียงกันด้วยเรื่องไร้สาระทั้งนั้น ไม่มีประโยชน์อะไรเลย หรือ เวลาที่เราไปที่ไหนสักที่ ฉันคิดว่าเราน่าจะใช้เส้นทางอื่นเพื่อที่จะไปที่นั่น จนมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ ทำไมไม่ไปทางนั้นล่ะ แล้วทำไมถึงอยู่เงียบๆแล้วปล่อยให้เขาไปทางที่เขาอยากไปไม่ได้ล่ะ ใช่ไหมเราต้องปล่อยให้คุณผู้ชายเขาขับรถเอง ปล่อยให้เขาขับไปเถอะ แล้วอยู่อย่างสงบ อเมนไหม ผู้ชายเขาไม่ชอบให้ใครไปสั่งอะไรเวลาที่เขาอยู่หลังพวงมาลัย เขาไม่อยากให้ใครมาสั่งอะไรเลย คุณผู้ชายคะคราวนี้คุณชอบฉันแล้วล่ะสิฉันกำลังช่วยคุณอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดเรื่องของคุณทีหลัง ฉันอยากให้คุณเห็นภาพคร่าวๆจะได้เห็นว่ามันไร้สาระแค่ไหน มันไร้สาระมากแค่ไหนในขณะที่ยังมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นทั่วโลก ในขณะที่พระเจ้าต้องการให้เรา เป็นตัวแทนของพระองค์ ในแบบที่คนจะเคารพคุณและไม่สามารถปฏิเสธได้ คนอื่นอาจจะทะเลาะกับคุณเป็นพันๆเรื่องแต่ถ้าคุณไปอยู่กับชาวโลกและดำเนินชีวิตในความรัก ว้าว พระเยซูบอกไว้ใช่ไหมว่าเราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่านคือให้รักซึ่งกันและกันเหมือนที่เรารักท่าน ค่ะ การที่เราจะอยู่อย่างสันติต้องอาศัยความถ่อมใจ พระเยซูรักจิตวิญญาณที่สงบและสุภาพ1 เปโตรบทที่3ข้อ3และข้อ4อย่าประดับตัวแต่ภายนอก ด้วยการถักผมการสวมใส่เครื่องทองหรือการนุ่งห่มเสื้อผ้าไม่ได้แปลว่าห้ามสวมเครื่องประดับหรือสวมเสื้อผ้าสวยๆหรือทำผม ที่เขาพูดก็คือ คุณใช้เวลามากมายตกแต่งภายนอก เพื่อให้คนอื่นประทับใจ คุณผู้หญิงทั้งหลาย ฉันพูดด้วยวิญญาณแห่งความรักนะขอให้คุณเข้าใจด้วย ถ้าเราใช้เวลา มากพอๆกัน ที่จะเตรียมฝ่ายวิญญาณให้พร้อม เท่ากับเวลาที่เราใช้เพื่อแต่งตัวให้สวย ต้องให้ฉันพูดต่อไหม คือฉันไม่ได้อยู่ในสภาพนี้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ฉันต้องใช้เวลาเตรียมตัวนานมากนะ คุณจะต้องทำผม คุณจะต้องแต่งหน้า ต้องม้วนผมหนีบผม ลองใส่ชุดนี้ถ้าไม่ถูกใจก็ลองอีกชุดหนึ่งพอใส่ชุดนี้ก็ไม่ชอบก็เปลี่ยนอีกชุดหนึ่งแล้วก็ต้องเช็คทุกมุมว่าดีไหม ดูแล้วดูอีก ขณะเดียวกันก็มีคนอีกประเภทที่เวลาคุณเห็นคุณก็อยากจะถามเขาว่าคุณได้ส่องกระจกบ้างไหม มันเป็นเรื่องที่ว่า เราจะเป็นตัวแทนของพระเจ้ายังไง เราได้ใช้ชีวิตต่อพระองค์ยังไง อย่ามัวเอาแต่เตรียมพร้อมเฉพาะภายนอกเลยค่ะ แต่ในข้อที่4บอกว่าแต่จงประดับด้วยบุคลิกที่ซ่อนอยู่ในใจ ด้วยเครื่องประดับซึ่งไม่รู้เสื่อมสลายคือด้วยจิตใจที่สุภาพอ่อนโยนและจิตใจที่สงบไม่ใช่ความโกรธเกรี้ยว ซึ่งเป็นสิ่งที่ล้ำค่ายิ่งนัก ในสายพระเนตรของพระเจ้า